่ะสวัสดีนะคะดีน่าแคลไลสระทองหนนะคะมิสเรเวอร์สมุทรสาครสองพันยีค่ะเปิดทำการมันยังตับงใจตื่นเต้นค่ะเกินคาดมากๆตั้งแต่วันแรกที่ก้าวมาสู่เวทีจนวันนี้ก็ยังคิดว่าตัวเองมาไกลเกินที่คาดไว้มากๆแต่ก็ตามความตั้งใจที่ตัวเองตั้งใจทำจริงๆค่ะเทำการลูกแก่ที่แบบว่าตั้งแต่ทหารตั้ใช่ต้องบอกยังไงลูก ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนผู้เข้าประกวด,กวดทุกคนทุ่มเทมากๆน่าเก็บตัวอยู่ด้วยทุกวันน่ารู้ว่าทุกคนท่นทานข้า่จะทุ่มเทมากๆเพื่อนๆของหน้าทุกคนจริงจังจริงใจแล้วก็ทําเต็มที่มากๆเพื่อที่นี่ซึ่งผู้เข้าประกวดทุกคนคือผู้เข้าแข่งขันที่น่ากลัวจริงๆค่ะ <laughs> <c oughs> น่าโรดทรูเส้นทางนี้ด้วยความจริงใจน่าเชื่อว่า นี่จะเป็นสิ่งที่น่าชูเสมอไม่ว่าน่าจะรถไปชูเส้นทางไหนหน่าเชื่อว่าความจริงใจของน่าทําให้วันนี้น่าประสบความสําเร็จในจุดนี้ค่ะกลัวไหมคนรอบข้างหรือผู้แข่งทั้งหลายน่ากลัวไหมครับก <us> <c oughs> ็ไม่น่ากลัวกลัวที่สุดคือการสู้กับตัวเองค่ะแล้วคืนนี้เป็นไงบ้างสารพัดเพราะมันท้ทา <c oughs> ีา <c oughs> <c oughs> ยมันท้าทายก็ <c oughs> <c oughs> หนูรู้สึกด,ดีในทุกๆวันที่แบบสื่อชมว่าหนูอ่ะออกมาคือคชุดจึ้งในทุกๆวันจําหนูได้อะไรอย่างนี้หนูก็ดีใจถึงว่าน,นี่หนูอาจจะทําผลงานได้ไม่ดีนักแต่หนูก็สู้เต็มที่มากๆเหมือนกันค่ะตอบไม่ใจไปหนูก็ดีใจนะคะสาหรับหนูนะคะมาเก็บตัวก็ได้เจอเพื่อนหลายคนเลยค่ะแล้วก็ดีใจกับน้องมากจริงๆค่ะรับ ของแอมมีม่กันนะก็แบบประกวดเวทีวัยรุ่นไปวัยเกือบ40ปีนะคะแอมมีม่แผนว่าจะลดทุกต่อนะคะไม่ต้องห่วงนะได้เชียร์กันต่อแน่แน่นใช่วันนี้แอมก็ยอมรับค่ะว่ามีความตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ารางวัลที่ได้มาทุกอย่างก็ได้มาด้วยความสามารถค่ะแอมก็มั่นใจว่าเวทีต่อไปจะทําให้ดีกว่านี้ฝากติดตามวยน,นะลงแน่นอนรงแน,น่นลงแน,น่แน,น่อน นะคะว่วันนี้ก็เกินคาดมากๆเลยค่ะเป็นการเริ่มต้นสู่เส้นทาง Miss ิเวร r w o r d ที่เกินคาดค่ะได้รองอันดับ4นะคะแล้วก็บอกเลยว่าในกองพวกเราทุกคนรักกันมากๆนะคะคอยช่วยเหลือกันคอยให้กำลังใจกันแล้วก็หลังจากวันนี้ไปคงคิดถึงน้องๆหลายๆคนแน่นอนเลยค่ะในหน้าหลังจากนี้เราจะต้องมีการเตรียมตัวเพิ่มศักยภาพในด้านใดบ้างคเดี๋ยวต้องเข้ากองใหญ่ หน้าขอแบ่งออกเป็นประเพทนะคะทั้งฟิสิกอลหน้าต้องปรับเป็นอย่างมากเพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่นให้ได้ซึ่งหน้าจะพัฒนาตัวเองในจุดนี้อยู่เสมอรวมไปถึง mentally หน้าของหน้าที่ต้องแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึง b r a น n business ต่างๆที่หน้าจะต้องพัฒนาและเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ก็จะพัฒนาทั้ง2อ,งองด้านนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็ฝากเป็นปนางงานทุกคนนะคะจากนักแสดงสู่นนี้เป็นนางงามแล้วฝากทุกคนติดตามเส้นทางการเดินทางใหม่ของหน้าและฝากเป็นกำลังใจให้หน้ารเจอ m i s s ส n i v e เวสไทยแลนด์2 0 2 5ด้วยนะคะ